นี้พวกเราจะมาทำการทดลองเรื่องการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์ค่ะ เดี๋ยวไปดูพวกเราทำการทดลองกันเลยนะคะ
ครับ และเราจะทำการทดลองการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์ครับ ซึ่งมีอุปกรณ์ดังนี้ครับ
1. ลูกปิงปอง 2. ไม้บรรทัดครึ่งวงกลม 3. ตลับเมตร และ 4 เครื่องยิงกระสุนโปรเจกไทล์ค่ะ
ครับ และเราจะทำการทดลอง 3 ครั้งนะครับ โดยครั้งแรกเราจะปรับท่อ PVC ให้อยู่ในระดับองศา 20 องศา ครั้งที่ 2 เราจะปรับท่อ PVC ให้อยู่ในระดับองศา 45 องศา และครั้งที่ 3 เราจะปรับท่อ PVC ให้อยู่ในระดับ 70 องศาครับ ครับ และครั้งแรกนะครับ เราจะทำการยิงลูกกระสุนครับ ในองศาที่ 20 องศาครับ ซึ่งเราได้ทำการวัดจากไม้บรรทัดครึ่งวงกลมเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ และลำดับแรกนะครับ เราจะบรรจุลูกกระสุนลูกปิงปองลงไปในเครื่องยิงกระสุนครับ ครับ และจากนั้นนะครับวัดค่าความยืดหยุ่นของลูกโป่งครับ ครับ
8 เซน
8 เซนครับ เราจะทำการยิงเลยนะครับ ครับ 315 ฟุตครับ ครับ และครั้งที่ 2 ครับ เราจะทำการทดลองเหมือนครั้งแรกครับ โดยปรับท่อ PVC ให้อยู่ในระดับ 45 องศาครับ 8 เซนติเมตรครับ ยิงเลยนะครับ ครับ 445 ฟุตครับ ครับ และครั้งที่ 3 ครับ เราจะทำการทดลองเหมือนกับครั้งแรกและครั้งที่ 2 ครับ โดยปรับท่อ PVC ให้อยู่ในระดับ 70 องศาครับ ครับ 8 เซนครับ ครับ 313 ฟุตครับ
สรุปผลการทดลองนะคะ ในการทดลองครั้งที่ 1ทำมุม 20 องศา ระยะทางที่ได้คือ 315 ฟุตค่ะ
สำหรับผลการทดลองครั้งที่ 2 นะคะ มีการทำมุม 45 องศานะคะ ก็ได้ในระยะทาง 445 ฟุตค่ะ
การทดลองครั้งที่ 3 ทำมุม 70 องศา ลูกปิงปองเคลื่อนที่ได้ในระยะทาง 313 ฟุตค่ะ
จะเห็นได้ว่าจากการทดลองทั้ง 3 ครั้งนะคะ การทดลองครั้งที่ 2 ค่ะ จะเป็นการทดลองที่มีผลดีที่สุดค่ะ เพราะว่าการทดลองครั้งที่ 2 นะคะ มีการทำมุม 45 องศาค่ะ ซึ่งได้ระยะไกลมากที่สุดคือระยะทาง 445 องศา
สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้ทราบแล้วนะคะ ว่าการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์ในมุม 45 องศาได้ระยะทางไกลที่สุดคือ 445 องศาค่ะ และพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอจบการทดลองเรื่องการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ